สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมากันครับ ทริปนี้มาในช่วงก่อนปีใหม่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม เนื่องจากกลัวรถติดครับ และที่แรกที่เราจะพาไปคือทองสมบูรณ์ คลับ ที่นี่มีครบทุกความสนุกมากมาย รายละเอียดเข้าไปดูได้ เราใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปให้แล้ว ที่นี่เราจอดรถไว้ด้านนอก ซื้อบัตรแล้วจึงเข้ามาด้านใน นั่งรถมาแล้วก็จะผ่านโซนกิจกรรมแรกที่ให้ทุกคนเล่นฟรี และต้นไม้รูปหัวใจที่เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะมาถ่ายรูป เขามีชุดนางฟ้าไว้บริการให้ถ่ายณจุดนี้ด้วย แต่เราขอผ่าน กิจกรรมอันแรกที่ทุกคนที่มาที่นี่ส่วนใหญ่ต้องไม่พลาดคือ สกีบกหรือลูท เป็นการขับรถตามแนวลาดของภูเขา ระยะทาง แปดร้อย เมตร จะมีเจ้าหน้าที่ที่ให้คำแนะนำตลอดการขับลงเขา เพื่อความปลอดภัย เด็กเล็กต้องนั่งไปกับผู้ปกครองเท่านั้นครับ ขากลับนั่งกระเช้าลอยฟ้ากลับฟรีคุ้มๆครับ โกคาร์ทเด็กให้น้องๆหนูๆได้ทดลองขับ เรือบัมเปอร์ เด็กๆคนไหนที่สามารถบังคับกลับเข้าฝั่งได้ ก็สามารถเล่นคนเดียวได้ น้ำไม่ลึก หากไม่มั่นใจมีชูชีพให้ กิจกรรมนี้ก็เปียกไปพอหอมปากหอมคอครับ ยิงปืนเป้านิ่ง ปืนหนัก สอง กิโลกรัม หากน้องยกไม่ไหว สามารถให้ผู้ปกครองช่วยประคองได้ครับ ด้านในมีตู้กดน้ำไว้บริการ ราคาไม่แพง สามารถกดดื่มตามทางได้ มาต่อกันที่รถบักกี้ ซึ่งกิจกรรมนี้สงวนสำหรับผู้มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เด็กสามารถนั่งกับผู้ปกครองได้ มีเกมต่างๆให้เราเล่นฟรีไม่จำกัด ขอบอกว่าควรมาเล่นหลังสุด เพราะเวลาในบัตรนี้มีจำกัด ส่วนตัวเกมเล่นนอกเวลาที่จำกัดได้ครับ กิจกรรมสุดมันท้ายสุดที่เราเล่นวันนี้คือเลเซอร์แท็กเป็นสนามรบจำลองโดยใช้ปืนเลเซอร์สนุกมากๆ ผู้ที่อยู่ด้านนอกสามารถมองเห็นผู้เล่นด้านในจากจอได้ครับ สำหรับทองสมบูรณ์ คลับ ค่าเข้าเด็กสูงไม่เกิน หนึ่งร้อย และผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปเข้าฟรีเพียงแสดงบัตร นอกนั้นค่าเข้าตามแพ็กเกจเริ่มต้นที่ สามเก้าเก้า ผมซื้อ ห้าเก้าเก้า ถามว่าคุ้มไหม ในเวลา สาม ชั่วโมง ผมว่าคุ้มนะ เครื่องเล่นเราวนเล่นได้ตลอด ยกเว้นกิจกรรมรถที่ใช้น้ำมันจะเล่นได้ครั้งเดียว ใครมีเวลาแนะนำครับ ทองสมบูรณ์ คลับ ปากช่อง จับ จี พี เอส ไปเลย สะดวกครับ